วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แจ้งเตือนภัยพื้นที่เฝ้าระวังพายุฝนฟ้าคะนอง และพื้นที่เฝ้าระวังอากาศร้อนจัด อุณหภูมิตั้งแต่ สี่สิบ องศาเซลเซียสขึ้นไปค่ะ โดยพื้นที่เฝ้าระวังพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคกลาง จังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี และจันทบุรีค่ะ สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังอากาศร้อนจัด อุณหภูมิตั้งแต่ สี่สิบ องศาเซลเซียสขึ้นไป ภาคเหนือ จังหวัดลำปาง น่าน ตาก เพชรบูรณ์ และนครสวรรค์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย อุดรธานี มหาสารคาม และนครราชสีมา และภาคกลาง จังหวัดกาญจนบุรี และลพบุรีค่ะ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าว ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการ และให้ดื่มน้ำบ่อยๆ ลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง และระวังอาการโรคลมแดดค่ะ